สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับปืนที่สามารถเปลี่ยนใส่โช้คได้ นะพอใส่โช้คเข้าไปนะครับเมื่อยิงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยการคลายตัวของตัวเกลียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีผลนะครับในเรื่องของความเสียหายของเกลียวปืนวันนี้จะพูดประเด็นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอาวุธปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวลูกซองคอมมานโด 8.6 นะครับกระบอกนี้ ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัยนะ ถามทุกครั้งนะครับในการจับถืออาวุธปืนหรือเอาออกมาพูดคุยนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้ ในเรื่องของการใส่นะครับตัวโช้คเนี่ยในตัวคอมมานโด 8.6 นะครับดั้งเดิมของเขาเนี่ยก็คือจะมีตัว Door Buster นะครับตัวนี้เทียบเท่าเนี่ยก็คืออาจจะเป็นโช้คนะครับตัวหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเทียบเท่าเนี่ยเป็นเบอร์ 5 เบอร์ 3 หรือเบอร์ 1 แต่น่าจะไม่ใช่เบอร์ 1 นะครับถ้าจะให้กะด้วยสายตาเนี่ยอาจจะเป็นโช้คเบอร์ 5 ก็คือ Slider Choke นะครับเป็นโช้คที่ไม่ได้บีบกลุ่มอะไรนะครับกว้างที่สุดนะเวลาใช้งานก็จะใส่เข้าไปนะครับที่ ปลายของตัวลำกล้องนะครับก็จะมีเกลียวอยู่ตัวนี้ ใส่แล้วก็หมุน นะหมุนเข้าไปนะครับ ให้พอตึงมือนะให้แน่นนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติว่าแน่น ก็ประมาณหนึ่งนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำการยิงนะครับปั้งปั้งปั้งไปประมาณสัก 3-4 ชุดนะ 3-4 ชุดเนี่ยก็ประมาณสัก 10-15 นัดนะครับโดยประมาณนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยพอเราไปจับนะครับมันจะเริ่มคลายตัว ทุกๆครั้งนะครับในการยิงของผมเนี่ยก็จะเกิดอาการนี้เกิดขึ้นทุกครั้งเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะคลายออกไม่ว่าจะหมุนแน่นเนี่ยสักขนาดไหน นะพอยิงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการคลายนะครับเหตุผลตรงนี้เกิดจากอะไร นะก็จะเป็นเรื่องของหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับในการยิงเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนเนี่ยเกิดขึ้นเล็กๆนะครับถ้าเป็นศัพท์ฟิสิกส์เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดการ resonance นะเกิดการ resonance นะครับเป็นเรื่องของความถี่ของตัว เรียกว่าเนื้อโลหะเนี่ยมันตรงกันแล้วก็เกิดการขยับนะครับเกิดความถี่แล้วเกิดขยับขึ้นขยับขยับทีละนิดทีนิดโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นได้ในแต่ละครั้งนะครับมันเกิดขึ้นเป็นลักษณะของการสะสมนะครับการคลายตัว นะทีนิดทีนิดนะครับไปเรื่อยๆถ้าเผื่อว่าเรายิงนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจในจุดตรงนี้ นะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้เกลียวเนี่ยมันคลายนะครับมันฟรีได้ นะพอยิงไปนะครับอีกสักระยะหนึ่งมันจะเกิดแรงเฉื่อยเกิดขึ้นระหว่างนะครับตัว Door Buster กับตัวลำกล้องปืนไอ้เจ้าตัวนี้มันจะเกิดการแยกกันนะครับอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับจุดที่ผมชี้อยู่นะครับมันจะเกิดการกระชากระหว่างตัวมวลของตัวปืนกับตัว Door Buster นะครับไปคนละทิศคนละทางนะปึ้งนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเกลียวมันจะพัง นะผมเคยมาแล้วนะครับกับไอ้เจ้าตัวโช้คนะครับของตัวเดย่า นะวันนั้นนะครับไปยิงที่สนามยิงปืนนะใช้ full choke นะครับเบอร์1ใส่เข้าไปนะ นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยพังไปแล้วไม่สามารถที่จะหมุนเข้าไปได้ เกลียวมันหวานนะครับมันฟรีไปถ้าเผื่อว่าฝืนอัดไปเนี่ยคือเรียบร้อยเลย นะเกลียวพังนะครับ นะ full choke อันนี้คือพังไปเรียบร้อยนะ เหตุผลนะครับสาเหตุก็คือเกิดจากการที่ผมเนี่ยไม่ได้ระวังในเรื่องของการยิงนะครับกะว่ามันแน่นเราก็ไม่ได้ดูเลยนะสิ่งเกิดขึ้นก็คือพังนะครับยังโชคดีว่าไอ้เจ้าตัวเกลียวด้านในเนี่ยเกลียวในนี้ไม่เป็นไรนะครับเกิดขึ้นกับไอ้เจ้าตัวเกลียวของโชคก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะดังนั้นในคลิปนี้จึงเอามาแจ้งเตือนกันนะครับถ้าเผื่อว่าปืนของเพื่อนสมาชิกเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนใส่นะครับไอ้พวกตัว คอมนะครับหรือว่าพวกโชคนะครับต่างๆได้เนี่ยก็ต้องหมั่นตรวจสอบดูแม้กระทั่งนะครับพวกลำกล้องต่อนะแบบนี้ก็เช่นกัน นะครับใส่เข้าไปเนี่ย พอเรายิงนะครับไปสักระยะหนึ่งนะหมุนเข้าไปนะครับแล้วพอยิงเนี่ยอาการเดียวกันเลยนะที่จะเกิดขึ้นก็คือการคลายตัว ของเจ้าตัวเกลียว นะแน่นขนาดไหนก็เอาไม่อยู่นะครับเรื่องของการสั่นสะเทือนเนี่ยมันเกิดขึ้นทีละเล็กทีละเล็กนะครับสะสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันคลายออกเอง นะคลายออกเองนะครับแล้วสุดท้ายถ้าเผื่อว่าไม่ทันนะครับได้ระวัง มันคลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันสามารถที่จะหลุดฉีกขาดได้ตรงนี้อันตรายมากนะครับยิงไปเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้ไปทางหนึ่งปืนไปทางหนึ่งนะอาจจะเกิดขึ้นนะครับต้องระมัดระวังในจุดนี้ สิ่งที่อาจจะแนะนำแต่ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับก็คือถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยต้องการที่จะเรียกว่ายึดตายตัวไปเลย ในปืนกระบอกนั้นสมมติว่าต้องการที่ full choke นะครับก็ใส่ full choke เข้าไป แล้วก็อาจจะหยอดนะครับเจ้าล็อกเกลียวนะครับแบบนี้แต้มนิดเดียวก็พอที่จะช่วยได้ แต่ในส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำนะครับใช้วิธีการหมั่นนะหมั่นขันดูนะครับหมั่นตรวจสอบดูยิงไปสักระยะหนึ่งนะครับหรือตัวคอมนะครับเจ้าตัวนี้ นะ ใส่เข้าไปนะครับปึ๊บ พอยิงไปสักระยะสมมติว่าใส่ไปเรียบร้อยประมาณนี้ใส่เสร็จแล้วเนี่ย พอสักระยะหนึ่งผมก็จะสังเกตนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะขยับ เดินอยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้สักพักหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะคลายตัว ตัวนี้สังเกตเห็นชัดเจนนะครับก็คอยเอามือเนี่ยหมุนกลับเข้าที่เดิม นะ ก็มาแนะนำกันนะครับในจุดนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตเห็น นะตรงนี้ผมเจอมากับตัวนะครับโชคพังไปแล้ว2นะครับตัวที่พังก็คือเจ้าตัวนี้นะเบอร์3นะครับของเดียเสียดายมาก แล้วก็ full choke นะครับ2ตัวนี้พังไปเรียบร้อยนะครับ ไอ้เจ้าตัวโช้คเบอร์3นะครับหรือว่า modify choke นะใส่ไม่ได้เลย นะยัดไม่เข้าเลยครับอันนี้คือพังชัดเจน นะชัดเจนนะครับส่วนตัวไอ้เจ้าตัวนี้ หมุนได้แต่เกลียวหายนะครับคือเกลียวเนี่ยมันฟรีไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือสรุปว่าพังทั้งคู่ นะจึงเอามาแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับคนที่มีอาวุธปืนที่มีเกลียวนะครับใส่พวกโช้คต่างๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับเมื่อวานเนี่ยผมทำคลิปนะครับในเรื่องของ การลั่นของปืนลูกโม่กับกึ่งอัตโนมัตินะครับก็มีเพื่อนสมาชิกเพิ่มเติมครับตรงนี้ดีมากๆเลย เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าถ้าเป็นลูกโม่นะครับแบบนี้ ตรวจสอบนะครับปืนปลอดภัยนะ เมื่อวานที่ผมได้พูดไปนะครับเกี่ยวกับปืนลูกโม่เนี่ยก็คือเมื่อทำการนะครับบรรจุลูกเข้าไปเสร็จเรียบร้อย ปิดโม่แล้วมีเหตุนะครับที่จะต้องเอานิ้วเนี่ยเข้าไปในไกปืนนะครับเพื่อที่จะทำการยิงนะแบบนี้การลากไกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ระยะยาวหน่อย นะครับอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างยาว นะแล้วก็ไปเทียบกับปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับยี่ห้อ Sig Sauer P320 SP นะครับ ก็คือปืนกระบอกนี้นะจับถือปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีนให้เรียบร้อยนะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย นะเมื่อวานใช้นะครับปืนกระบอกนี้แล้วก็ยิงนะสมมติว่าเหตุการณ์เดียวกันนะครับนิ้วล้วงเข้าไปในไกปืนเราก็จะยิง ลองมาเทียบกับลูกโม่แบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ขออีกรอบนะครับแล้วก็หยิบลูกโม่มา ลองดูนะครับการ ลากไปออกแรงพอๆกันนะครับ ปึ๊บ ตัวกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันจะเกิดการลั่นก่อนตรงนี้ก็ไม่ครอบคลุมเนื่องจากว่าในการใช้งานปืนนะครับตัวเข็มพุ่งเนี่ยมันก็คือจะมีระยะเดินไกลเนี่ยสั้นอยู่แล้วนะครับนิดเดียว น่าจะต้องเทียบกับตัวปืนที่ มีระบบนะครับ double single Sig Sauer Mosquito นะครับจับถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไก ปลดแมกกาซีน นะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับว่าปืนปลอดภัยไม่มีลูกนะกระบอกนี้ นะครับในการเทียบเคียงเนี่ยน่าจะเป็นปืนที่มีระบบ double single ก็คือกระบอกนี้นะเดี๋ยวผมจะลองนะครับสมมติว่าบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืน นะขึ้นลำนะครับ สมมติว่ามีลูกนะ แล้วก็ลดนกลงนะครับปึ๊บแบบนี้เหมือนกับตัวลูกโม่เลยมีลูกอยู่ในตัวรังเพลิงนะครับเรียบร้อยลองดูเรื่องของระยะการลาก โอ้ยาวจริง ปึ๊บโอ้โหก็ค่อนข้างหนักนะครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการลากนะครับระยะของไกปืนนะ อีกสักรอบหนึ่ง ออกไปแล้วนะครับลากยาวๆไป โอ้โห ยังนะครับยังไม่ลั่นนะ พอเป็นแบบนี้นะครับจึงทำให้รู้เลยว่า มันพอๆกับตัวลูกโม่เลย นะ เรียกว่าพอๆกันเลยฮะ ลองดูนะครับปึ๊บลากไป พอๆกันนะดังนั้นไอ้คันที่ว่าจะสรุปว่าปืนลูกโม่เนี่ยปลอดภัยกว่านะครับอาจจะไม่ถูกต้อง นะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไข แต่ถ้าเผื่อว่าไปเทียบนะครับไอ้เจ้าตัวปืนลูกโม่กับกึ่งอัตโนมัติที่เป็นเข็มพุ่งนะครับแบบนั้นไม่เถียงนะว่าไอ้เจ้าลูกโม่เนี่ยปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเผื่อว่าเทียบกึ่งอัตโนมัติที่เป็น double single นะครับประมาณว่ากระบอกเนี้ยอันเนี้ย ตอบไม่ได้ว่าอันไหนที่จะปลอดภัยกว่ากัน นะพอๆกันเลยนะครับในเรื่องของระยะลากไกล นะนี่ก็เพิ่มเติมแก้ไขกันนะครับโอเค วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ